วันนี้ผมพามาชมที่ดินแปลงเล็กๆนะขนาดหนึ่งไร่สองงานนะครับผมไอหนึ่งไร่สองงานเนี่ยจะขายยกทั้งแปลงก็ได้หรือว่าจะแบ่งก็ได้นะเป็นแปลงละสามร้อยตารางวาสองแปลงอ่าและที่สำคัญสาธารณูปโภคครบนะครับไฟฟ้านะไฟฟ้าหน้าแปลงมีนี่ประปาติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับผมนะ เอ่อหมุดโฉนดครบชัดเจนนะครับผมนะโฉนดเนี่ยคือเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับผมนะแปลงเต็มๆเลยหนึ่งไร่สองงานนะครับนะแปลงเต็มๆหนึ่งไร่สองงานอ่าเราจะแบ่งก็ได้นะเป็นแปลงละสามร้อยตารางวาเนาะที่สำคัญนี่โหนอกจากไฟฟ้าประปาครบไม่พอถนนกว้างด้วยนะหน้าแปลงเนี่ยคือถนนกว้างแปดเมตรเลยนะครับนะความกว้างของถนนเนี่ยแปดเมตรเลยนะอ่าทางโครงการทำให้แปดเมตรแปลงนี้เป็นแปลงสุดท้ายนะและที่สำคัญห่างจากถนนลาดยางเห็นไหมครับ ถนนลาดยางอยู่ฝั่งนั้นครับ นั่นน่ะฝั่งเสาไฟใหญ่ๆครับผมนะ อ่าฝั่งบ้านสีฟ้าฝั่งบ้านเรือนน่ะนั่นน่ะถนนลาดยางอ่ะลงมาแค่สองร้อยเมตรเท่านั้นเองครับนะเราจะตรงไปถนนลาดยางตรงนั้นก็ได้หรือว่าเราจะเลี้ยวซ้ายออกก็ไปถนนลาดยางเส้นเดียวกันนะสองร้อยเมตรเท่านั้นเองนะระแวกรอบๆนะครับผมนะตลาดนัดอ่าร้านค้าร้านขายมีอยู่อยู่รอบๆเลยครับผมอ่าออกไปทางเนี้ยถนนลาดยางสองร้อยเมตรใช่ไหมเราจะเจออนามัยหนองยะไซอ่าแปลงที่ดินใกล้กับอนามัยหนองยะไซเพียงแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นเองอ่าแปลงนี้พิกัดนะครับอยู่ที่ตำบลหนองราชวัฒน์อำเภอหนองยะไซจังหวัดสุพรรณบุรีครับผมเนาะแบ่งขายถ้าหนึ่งไร่สองงานเนี่ยขายไร่ละ สามแสนห้าหมื่น ครับยกแปลงก็คือ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน แต่ถ้าจะเอาแปลงละสามร้อยตารางวาอ่าเราก็ต้องยื่นเรื่องนะครับแบ่งใหม่นะถ้าสามร้อยตารางวาจะขายแปลงละ สามแสน บาทครับเพราะว่าเจ้าของเขามีค่าดำเนินการในการแบ่งแยกนะยื่นอะไรต่างๆเนาะก็ลองดูครับผมใครอยากได้แปลงเล็กๆนะสักสามร้อยตารางวาหรือว่าหนึ่งไร่กว่าๆอ่าเราแบ่งเราแบ่งขายได้ด้วยนะแปลงนี้แล้วที่สำคัญไม่ต่ำกว่าถนนเลยนะครับ เห็นไหมระดับที่ไถเนี่ยเห็นไหมระดับที่ไถไม่ได้ต่ำกว่าถนนหน้าแปลงเลยนะต่ำไปประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ เซนเท่านั้นเองนะไม่ต่ำมากเลยขอบเขตดูง่ายครับขอบเขตตามธงเลยครับผมนี่เห็นไหม ธงสีนี่ธงสีนี้สีฟ้าๆหน่อย เนี่ย ไปถึงธงเนี้ยติดถนนสาธารณประโยชน์นะติดถนนสาธารณประโยชน์แปลงเนี้ยติดถนนสาธารณประโยชน์สี่สิบเมตรครับลึกก็ตามแทะธงนั้นเลย ลงไปมันก็จะมีหลักเขตอยู่ตรงโน้นหลักเขตนะลงความลึกเนี่ยประมาณสักห้าสิบห้าเมตรนะ หน้าหลังกว้างยาวเข้าเท่าๆกันเลยนะทรงสวยสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมเกือบจะเอ่อสี่เหลี่ยมเกือบจะจัตุรัสเลยเพราะว่าสี่สิบเมตรคูณห้าสิบห้าเมตรประมาณนี้ทรงสวยๆเลยเนี่ยด้านซ้ายก็ตามขอบแนวคันนาเลยไปยันธงด้านหลังตรงนู้นเนาะอ่าเนี่ยแต่ถ้าจะแบ่งเนาะแต่ถ้าจะแบ่งเป็นแปลงละสามร้อยตารางวามันก็จะเหลือหน้ากว้างแปลงละสาเอ่อยี่สิบเมตรอ่าเนี่ยฝั่งนี้ก็ยี่สิบเมตรฝั่งนี้ก็ยี่สิบเมตรเพราะว่าหนึ่งไร่สองงานเนี่ยมันกว้างติดถนนเนี่ยทั้งหมดสี่สิบเมตรครับผม เนาะแล้วถ้าเราหั่นครึ่งเป็นแปลงละสามร้อยตารางวาก็ได้แปลงละยี่สิบเมตรติดถนนแล้วก็ลึกประมาณห้าสิบห้าเมตรเท่าเดิมครับเนาะอ้าวลองดูนะครับใครชอบอที่ดินเอาไว้ปลูกบ้านได้นะที่ดินเอาไว้ปลูกบ้านได้ของกินของใช้หาง่ายและที่สำคัญห่างจากตัวอำเภอหนองหญ้าไซ ที่มีโรงพยาบาลหนองหญ้าไซนะปั๊มปตทหนองหญ้าไซธนาคารต่างๆนะเป็นตัวอำเภอใหญ่เลยเซเว่น ซี เจ บิ๊กซีโลตัสเฟรชน่ะอยู่ตรงนั้นเพียงแค่เจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นเองครับ เนาะเราออกไปทางเนี้ย เลี้ยวขวาออกไปแล้วตรงยาวได้เลยออกไปแค่เจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นเองนะอ่าตัวตลาดใหญ่ๆก็อยู่ใกล้นะไม่ได้ไกลเลยนะ ด้านข้างเขาจะปลูกสวน ด้านข้างก็มีสวนกล้วยสวนมะม่วงกันนะครับผมนะดินดีนะเป็นดินดำนะครับผมดินเก่าเนี่ยเป็นดินดำนะ ดินเก่าเนี่ยเป็นเป็นดินดำ อ่าดินดำดินร่วนนั่นแหละดินร่วนดินร่วนปนเหนียวก็คือดินทำนานั่นแหละครับ เนาะอ่าสามารถปลูกพืชปลูกผักขึ้นได้เลยนะครับมะม่วงกล้วยมะพร้าวกระท้อนเนี่ยเราสามารถปลูกได้นะเพราะบริเวณแถวเนี้ยเขาก็จะปลูกกันประมาณนี้เนาะ อ่าลองดูครับผมไม่ไกลกรุงเทพด้วยหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรเท่านั้นเองนะใครอยากรู้แปลงนี้มันอยู่ตรงไหนจับพิกัดมาที่วัดหนองทรายครับ นะวัดหนองทราย อ่าวัดหนองทรายห่างจากแปลงที่ดินเพียงแค่แปดร้อยเมตรเท่านั้นเองไอ้แปดร้อยเมตรตรงนั้นน่ะหน้าวัดน่ะก็จะมีตลาด อ่ามีตลาดเกือบทุกเย็นเลยนะมีตลาดเอ่อตลาดนัดตลาดชุมชนน่ะอ่าตั้งเกือบทุกเย็นเลยของกินของใช้รอบๆแปลงหาง่ายมีมอไซค์คันเดียวจบเลยนะจักรยานก็ได้มอไซค์ก็ได้อ่าคือไม่จำเป็นต้องรถใหญ่อะไรเลยอยู่ยามเกษียณได้เลยครับเนาะบริเวณรอบๆก็เพื่อนบ้านเต็มนะไม่ต้องห่วงนะว่ามันจะเหงาอ่าแปลงข้างๆกันเนี่ยก็เป็นแปลงแบบนี้นะครับผมนะอันนี้ผมมายืนอยู่อีกขอบหนึ่งเนาะเนี่ยขอบ เนี่ย หน้าแปลงเนี่ยขอบเนี่ยเนาะ อ้าวใครสนใจครับผมก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านบนนะอ่าเบอร์นี้โทรหรือ add ไลน์ได้หมดเลยครับนัดชมได้นะรีบเลยนะแปลงสุดท้ายนะ จะขายยกทั้งหนึ่งไร่สองงานหรือจะแบ่งสามร้อยตารางวาเป็นสองแปลงได้ครับนะเรามาคุยกันนะครับผมนะใครชอบที่ดินสวยๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมนะจะได้มีเอ่อจะได้ไม่พลาดนะแปลงใหม่ๆนะครับนะแปลงที่ดินสวยๆแปลงใหม่ๆผมจะเอามาเสิร์ฟอีกเพียบเลยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับผมนะ